สวัสดีคุณผู้ชมนะครับวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปติดตามความคืบหน้าของโครงการ MR-Map นะครับที่จะแก้ไขปัญหาระบบคมนาคมนะครับโดยนายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนะครับเดินหน้าผลักดันสร้างโครงข่าย MR-Map ทั่วไทยนำร่อง 4 เส้นทางหลักหวังแก้ปัญหาโครงข่ายคมนาคมลดความซ้ำซ้อนเวนคืนที่ดินประชาชนช่วยให้การขนส่งสินค้าทางรางเป็นไปได้ด้วยความสะดวกนะครับเดี๋ยวเราไปดูข้อมูลข่าวนี้กันนะครับ นายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเปิดเผยถึงความคืบหน้าในการดำเนินโครงการการพัฒนาโครงข่ายทางพิเศษระหว่างเมืองหรือว่ามอเตอร์เวย์ควบคู่กับระบบรางไปในแนวเขตเส้นทางเดียวกันหรือว่า MR-Map ว่าเบื้องต้นได้คัดเลือกโครงการนำร่องเพื่อศึกษาความเหมาะสมโดยผลการคัดเลือกเส้นทางนำร่องจาก 10 เส้นทางพบว่ามี 4 โครงการที่มีศักยภาพสูงที่สามารถนำมานำร่องสร้างได้ก่อนประกอบไปด้วย 1. เส้นทาง MR5 ชุมพรถึงระนองระยะทาง 108 กิโลเมตรโดยการศึกษาจะสอดคล้องกับแนวทางการศึกษาความเหมาะสมโครงการแลนบิดของกระทรวงคมนาคมและการรถไฟแห่งประเทศไทยเพื่อเชื่อมโยงระหว่างทะเลอันดามันและอ่าวไทยให้เป็นศูนย์กลางการเดินเรือในภูมิภาค 2. เส้นทาง MR8 หนองคายจากด่านหนองคายถึงแหลมฉบังช่วงจังหวัดนครราชสีมาถึงแหลมฉบังระยะทาง 288 กิโลเมตร 3. เส้นทาง MR9 กาญจนบุรีที่ด่านเจดีย์3องค์ถึงอุบลราชธานีที่สะพานมิตรภาพแห่งที่ 6 ช่วงจังหวัดนครราชสีมาถึงอุบลราชธานีระยะทาง 440 กิโลเมตร 4. เส้นทาง MR10 วงแหวนรอบนอกกรุงเทพมหานครรอบที่ 3 ระยะทาง 319 กิโลเมตร อย่างไรก็ตามยืนยันว่าหลักการของการดำเนินการโครงการพัฒนาโครงข่าย MR-Map นี้จะช่วยแก้ปัญหาโครงข่ายระบบคมนาคมเนื่องจากการก่อสร้างทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองควบคู่กับระบบรางจะเป็นเส้นทางเดียวกันโดยเน้นเส้นทางที่ต้องเลี่ยงการเดินทางเข้าเขตเมืองช่วยให้การขนส่งสินค้าทางรางเป็นไปด้วยความสะดวกลดปัญหาการขนส่งสินค้าทางรางเข้าสู่พื้นที่ในเขตเมืองนอกจากนั้นยังลดปัญหาเรื่องการเวนคืนที่ดินของประชาชนส่งเสริมให้เกิดการบูรณาการของโครงการต่างๆที่เกิดขึ้นตามนโยบายนายกรัฐมนตรี ที่จะให้ไทยเป็นศูนย์กลางการคมนาคมและขนส่งของภูมิภาค นายศักดิ์สยามยังกล่าวต่ออีกว่า ขณะเดียวกันหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ทั้งกรมทางหลวง การทางพิเศษแห่งประเทศไทย และการรถไฟแห่งประเทศไทย ต้องวางแผนการเชื่อมต่อโครงข่ายเส้นทาง MR-Map กับพื้นที่เขตเมืองให้เชื่อมต่อได้อย่างมีประสิทธิภาพ และการดำเนินการต่างๆ ต้องลดผลกระทบต่อประชาชน และหากมีการแก้ไขรูปแบบของโครงการที่ได้มีการออกแบบ ต้องมีการรับฟังความเห็นจากประชาชน หรือการศึกษาผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับสำหรับผลการคัดเลือกเส้นทางนำร่อง 10 เส้นทาง ประกอบไปด้วยเส้นทาง MR1 ด่านแม่สอดจังหวัดตาก ถึงด่านนครพนม จังหวัดนครพนม เส้นทาง MR2 ด่านเจดีย์3องค์ กาญจนบุรี ถึงสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 6 จังหวัดอุบลราชธานี เส้นทาง MR3 ด่านน้ำพุร้อนจังหวัดกาญจนบุรี ถึงด่านอรัญญประเทศจังหวัดสระแก้ว เส้นทาง MR4 ชลบุรี ถึงด่านคลองใหญ่จังหวัดตาก เส้นทาง MR5 ชุมพรถึงระนอง เส้นทาง MR6 ภูเก็ตถึงสุราษฎร์ธานี เส้นทาง MR7 ด่านเชียงของจังหวัดเชียงราย ถึงด่านชายแดนมาเลเซียจังหวัดสงขลา เส้นทาง MR8 ด่านหนองคายจังหวัดหนองคาย ถึงแหลมฉบังจังหวัดชลบุรี เส้นทาง MR9 ด่านบึงกาฬจังหวัดบึงกาฬถึงด่านช่องจอมจังหวัดสุรินทร์ เส้นทาง MR10 วงแหวนรอบนอกกรุงเทพรอบที่ 3 นี่ก็เป็นความคืบหน้าของโครงการที่กำลังจะเกิดขึ้น โดยเป็นโครงการที่จับทั้งเส้นทางรถไฟและถนนมอเตอร์เวย์มาไว้ด้วยกัน เพื่อลดผลกระทบในด้านต่างๆนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ถ้ามีข่าวสารดีๆอย่างไร เราจะมานำเสนอในคลิปต่อๆไป ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ